อันนี้คือรูปปั้นของหมอชีวกโกมารภัจจ์ ซึ่งหมอชีวกโกมารภัจจ์นี้เป็นผู้เก่งกาจเป็นผู้ มีวิชาการในด้านการรักษาแพทย์แผนโบราณ เป็นแพทย์ประจำตัวพระเจ้าพิมพิสาร หรือเรียกว่าเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระเจ้าพิมพิสาร และเป็นแพทย์ประจำ พระองค์ ที่ถวายตนรักษาพระพุทธเจ้าด้วย และหมู่พระสงฆ์ทั้งหลายด้วย อันนี้ก็ เป็น หน้าที่หรือว่าเป็น ความศรัทธาของหมอชีวกโกมารภัจจ์ ผู้ซึ่ง น้อมกายถวาย ชีวิตก็ได้ หรือว่าน้อมกายถวายกาย ที่จะรักษา พระพุทธเจ้าและหมู่พระสงฆ์ ให้หายจาก การเจ็บป่วย ต่างๆที่ ในสมัยนั้น มีโรคน่ากลัวเยอะแยะมากมาย หมอชีวกก็เอาอยู่หมด อันนี้ก็เบื้องแรกก็ หมอชีวกนี่ก็เป็นหมอประจำ พระราชสำนัก ในพระราชสำนัก แล้วก็มาประจำ ถวายการรักษาพระพุทธเจ้า แล้วก็ รักษาพระสงฆ์หมู่ใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ น่าจะมีบุญมากนะครับ อันนี้ก็น่าอนุโมทนามากนะครับ เพราะท่านเป็นผู้บำบัด ความเจ็บป่วยของพระสงฆ์ เป็นผู้บำบัดความทุกข์ความยาก ที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ให้พระสงฆ์หาย แล้วก็ปฏิบัติเข้าถึง พระธรรมวินัยเข้าถึงสัจธรรมของแก่นสารของ ธรรมวินัยนี้ นี่คือ พระ ก็ว่าได้นะพระอีกเป็นพระอีกองค์หนึ่งเป็นผู้มีจิตประเสริฐแต่ว่างั้นนะเป็นพระผู้ที่มีจิตประเสริฐด้วย อันนี้ก็คือหมอชีวกโกมารภัจจ์หรือแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์นั่นเอง